ในที่สุดครับพ่อแม่พี่น้องผมก็ได้มาแล้วครับกับโล่เงินของ YouTube ครับ คือ YouTube เนี่ยเขาจะให้สำหรับช่องที่มียอดติดตามเกิน หนึ่งแสน นะ อันนี้ก็จะเป็นโล่สีเงินนะครับ แต่ถ้าเกิน หนึ่งล้านเนี่ยก็จะเป็นโล่ทองคำนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโล่สีเงินเป็นยังไงนะ อยู่ในกล่องนี้แล้วป่ะ มาดูกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการตัดให้ดูนะครับ พร้อมยัง พร้อมยัง มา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  ว้าว อ้าว เฮ้ย โล่อยู่ไหนวะเนี่ย โล่อยู่ไหนอะ โล่อยู่ไหน <laughs> อยู่ข้างล่างนะ มาแล้ว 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 ถ้าเกิดเขาสลักชื่อช่องผิดนี่ฮาเลยนะเว้ย ผมนั่งดูแล้วดูอีกว่ามันเป็นชื่อช่องผมหรือเปล่า อันนี้ก็เป็น อันนี้คืออะไรเนี่ย อ่า โอ้ อะไรวะเนี่ย มัน เดี๋ยวต้องมานั่งอ่านแปลอีกทีนะครับเนี่ย เหมือนอะไรสักอย่างหนึ่ง ยินดีด้วย โอเค เป็นใบ certificate ของเขานะครับ โอ้โหว่ะ มาแล้วเว้ย หมากรุกไทย ฆราวาสผู้ใฝ่รู้ นี่ for passing หนึ่งแสน subscriber ขอแกะดูนะ หอมหวาน <laughs> หอมว่ะ ข้างหลังเป็นอะไรอ่ะ อื้อหือ โอ้โห สุดยอดว่ะ อ๋อ นี่มันเป็นที่แบบที่ตั้งมั้ง น่าจะมีขาตั้งมาให้ด้วยหรือเปล่า อันนี้คืออะไรครับเนี่ย คืออะไร อ๋อ คือโล่เขาจะมีอยู่สามแบบนะครับ ก็จะมีโล่เงิน โล่ทอง แล้วก็โล่เพชรนะครับ โล่เพชรเนี่ยรู้สึกว่าจะมอบให้กับ Subscriber ที่เกิน สิบ ล้าน Subscriber นะ อันนี้ผมคงไม่หวังอะ สิบ ล้านซับแม่งเกินไปว่ะ ทำช่องหมากรุก ด้านล่างมีอะไรไหม ไม่มีครับ ด้านล่างคือไม่มีละ นี่ครับ หน้าตาเป็นงี้ สวยไหม สวยไหม สวยป่ะ อื้อหือ หนึ่งแสนซับว่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะใช้กับขาตั้งอะไรนะ ด้านหลังเนี่ย มัน มันมีที่ให้ตั้ง เดี๋ยวก็เก็บเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ก็ช่อง YouTube ของผมเนี่ย สร้างมาตั้งแต่ปีอะไรวะเนี่ย ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ตอนนี้ สองพันยี่สิบสาม ก็ตีซะว่า เก้า ปีแล้วนะครับ ในคลิปแรกของผมเนี่ยก็คือลงเกี่ยวกับการแนะนำเกมหมากรุกไทยนะครับ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงผมดูนะ เมื่อ เก้า ปีก่อนว่ามันเป็นยังไงนะ ก็ลองดูแล้วกันนะ
สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ เราก็จะมารีวิวเกมหมากรุกไทยนะครับสำหรับเกมนี้นี่เป็นเกมของใครก็ไม่รู้นะครับ ก็เห็นไว้ ในเว็บ playok นะครับก็เลยเอามารีวิวนะครับ ตอนแรกนะครับหมากขาวเนี่ยเดินเบี้ยจอจานนะครับ ตรงนี้ต้องดูนะครับว่าเรามองในมุมมองของหมากดำนะครับ
ผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าพัฒนาการจากทุกวันนี้เนี่ยมันมาไกลจากจุดนั้นมากนะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมทำ YouTube เพราะว่ามันเป็นงานอดิเรก ผมเรียนมหาลัยแล้วผมก็เคยแข่งหมากรุก ผมก็เลยคิดว่าเราน่าจะทำสื่อเกี่ยวกับหมากรุกนะ แล้วเราก็เลยลองทำดู ปรากฏว่ามันก็มีคนชอบนะครับ แล้วก็มีคนที่ดูเราอยู่เหมือนกันนะครับ จากนั้นเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปนะครับ จากงานอดิเรกเนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็น ความจริงจังมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็จบลงนะครับด้วยการเรียนมหาลัยของผม ผมก็เลิกทำไป เพราะรู้สึกตอนนั้นเนี่ย แม้ว่า YouTube มันจะมีรายได้เปิดขึ้นมาแล้ว แต่ว่ามันมันก็คือมันได้น้อยมาก แล้วผมก็ไปโฟกัสกับการเรียน แล้วก็เกี่ยวกับการสอบต่างๆนะครับ จนสุดท้ายแล้วผมมาเรียนปริญญาโทเนี่ย ผมก็เลยรู้สึกว่า เราควรจะกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งเพราะตอนนั้นเนี่ยเราไปแข่งกีฬามหาลัยนะครับ แล้วก็ก็เลยว่า เรากลับมาทำ จากนั้นเนี่ยพอเรากลับมาทำเนี่ยเราลงคลิปที่มีชื่อว่าการใช้นาฬิกาอะไรสักอย่างมั้งแล้วเราก็เริ่มลงคลิปเล่นนะครับ เพราะผมซื้อ iPad มาแล้วก็มีคลิปเล่นคลิปนู่นคลิปนี่โผล่เข้ามาในช่องเนี่ยมันทำให้ช่องโตยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ไป ประกอบกับมันมีคลิปหนึ่งนะครับ ก็คือคลิปตบเกียนเนี่ยก็คืออันนี้คือสุดยอดจริงๆนะครับ
รีบเดินจะได้รีบแพ้ลีลาว่าไก่จัด ไปฝึกมาใหม่นะ หิวก็แดกข้าว ห้าวก็แดกตีน
มีคนดูอยู่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น คน ซึ่งผมมองว่าการทำ YouTube เนี่ยมัน ค่อนข้างที่เป็นไปได้ที่มันจะเป็นสัมมาอาชีพนะก็เลยตั้งใจทำเนี่ยตรงนั้นนะก็ต้องบอกครับว่าเป็นนักศึกษาที่เรียนจบมหาลัยใหม่ๆเนี่ยแล้วก็ไม่มีงานทำด้วยแล้วก็เรียนแต่ป.โทเนี่ยตอนนั้นมันเป็นช่วงชีวิตที่ ต้องเลือกเยอะนะครับหลายๆคนรอบข้างนะครับเอ่อพ่อแม่ผมแฟนผมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า เออไปใช้ความรู้ในในทางที่เราถนัดดีกว่าอย่าเพิ่งมาทำทางนี้เลยเงี้ย แต่ว่าผมก็ดึงดันเพราะผมชอบนะผมก็เลยทำมาเรื่อยๆจนช่องมันโตโตโตขึ้นแล้วจนปัจจุบันเนี่ยก็เป็นอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะฮะก็อันนี้เป็นเรื่องคร่าวๆนะครับจริงๆมันมีเรื่องที่มันมัน dark กว่านั้นแต่ผมแบบเอาไว้เล่าในรอบต่อไปแล้วกันนะสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับที่โอ้โหร่วมชมร่วมเชียร์ร่วมแชร์หมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้จนมียอด Subscriber หนึ่งแสน Subscribe นะก็ขอบคุณคุณมากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน ให้ของขวัญสุดพิเศษกับตัวคุณด้วยชุดหมากรุกกระดานไม้พับ ผลิตจากวัสดุอย่างดีมีกระดานพร้อมตัวหมาก ราคาเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท รวมค่าจัดส่งครับผม ฆราวาสผู้ใฝ่รู้บอกเลยของมันต้องมี ชุดหมากรุกสะสมจากงานแข่งปตท.รวมพลคนรักหมากรุกไทย งานละเอียดมีกระดานราคาสุดคุ้มเพียง หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยก็สามารถแอดไลน์แอดหมากรุกไทยได้นะครับ